ค่ะวันนี้เรามาพูดถึงวัตถุประสงค์โครงการกันนะคะ ซึ่งจะเป็นบทปฏิบัติการที่ 3 ให้พวกเราทำวัตถุประสงค์โครงการเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเขียน โครงการนะคะ หลักการตั้งวัตถุประสงค์เนาะจำไว้เลยนะคะสิ่งที่ต้องขึ้นต้นก็คือคำว่าเพื่อ พัฒนาเพื่อจัดทำเพื่อปรับปรุงเพื่อก่อสร้างหรือออกแบบเป็นต้นนะคะนี่ จารย์เขียนตัวอย่างไว้ให้คิดนะคะว่าเวลาเราทำโครงการเนี่ยเราจะได้ผลผลิตอะไรออกมาถ้าได้ผลผลิตนะคะจากการ สร้างขึ้นมาใหม่เราก็เขียนว่าเพื่อสร้างถ้าได้ผลผลิตออกมาเป็นรูปแบบของการทำให้ดีขึ้นเราก็ใส่คำว่าเพื่อพัฒนาเพื่อปรับปรุงเพื่อแก้ไข เนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเทคนิคการเขียนวัตถุประสงค์ อีกอย่างหนึ่งนะคะ วัตถุประสงค์เนี่ยจะมีความสอดคล้องกับ ผลผลิตหรือประโยชน์ที่ได้รับนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดเสมอว่าวัตถุประสงค์1ข้อจะต้องได้ผลผลิตออกมา1ชิ้นเพราะฉะนั้นถ้าวัตถุประสงค์ของพวกเรามี3ข้อแปลว่าเราจะได้ผลผลิตออกมาถึง3ชิ้นเนาะ ตัวอย่างวัตถุประสงค์อันนี้ยกตัวอย่างโครงการนะคะโครงการสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรจังหวัดชุมพรมีวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้เนี่ย2ข้อก็คือเพื่อรวบรวมข้อมูลทรัพยากรท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและก็สิ่งอำนวยความสะดวกเพราะฉะนั้น เรานึกภาพออกไหมคะวัตถุประสงค์ข้อนี้จะได้ผลผลิตอะไร ค่ะก็จะได้อะไรนะฐานข้อมูลฐานข้อมูลที่เป็นเรื่องของทรัพยากรแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก นะเพราะฉะนั้นพอเราได้ฐานข้อมูลเราก็สามารถเอาส่วนเนี้ยวัตถุประสงค์ผลผลิตส่วนเนี้ยไปต่อยอดในการ ทำสื่อความหมายเอาไปต่อยอดในเรื่องของการ รองรับนักท่องเที่ยวจำกัดจำนวนนักเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในพื้นที่ส่วนที่2ก็คือการสร้างภาพลักษณ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวและจัดทำมัสคอตตามการรับรู้และความรู้สึกของผู้มาเยือนเห็นไหมคะภาพลักษณ์คือแบรนด์คือสิ่งที่ทำให้คนจดจำเพราะฉะนั้น คำว่าสร้างภาพลักษณ์ก็ต้องให้คนนึกถึงเช่นว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรคาบที่แล้วเพื่อนบอกว่านึกถึงฉลามวาฬมัสคอตก็จะเป็นอะไรฉลามวาฬใช่ไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ผีเสื้อสมุทรที่ระยองมัสคอตของเขาเนื่องจากว่าเขา มีนิทานที่เกี่ยวกับพระอภัยมณีนางผีเสื้อสมุทรแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ครูให้ตัวอย่างของพืชสวนโลกนะคะก็จะเป็นมาสคอตที่เป็นรูปของ ตุ๊กตาพืชสวนโลกเป็นผักเป็นผลไม้เนาะอันนี้ มุมซ้ายสุดก็จะเป็นของโอลิมปิกปี 2020 ของประเทศจีน อันนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมคะตามหลักการเลยขึ้นต้นด้วยเพื่ออะไรรวบรวมก็ได้ฐานข้อมูลเพื่อสร้างก็ได้สิ่งที่เป็นภาพลักษณ์ออกมา อีกอันหนึ่งชื่อวัตถุประสงค์ ชื่อโครงการกองกำลังเที่ยวรับใช้สังคมก็จะมี3วัตถุประสงค์ 1เพื่อรวมกลุ่มคนจิตอาสาผลผลิตก็คือได้คนจิตอาสากลุ่มมา1กลุ่มอันที่2นะคะเพื่อให้เยาวชนเรียนรู้บริบทชุมชนแปลว่ากลุ่มจิตอาสาเนี่ยลงไปในชุมชนแล้วได้เรียนรู้บริบทของชุมชนได้เห็นวิถีชีวิตได้เห็นภูมิปัญญาแล้วก็ได้เห็นแหล่งท่องเที่ยวส่วนที่3พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนแปลลงไปแล้วได้เห็นได้สัมผัสได้เที่ยวแล้วได้ไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆด้วยโอเคไหมคะ ลองทำดูนะคะให้เราเขียนวัตถุประสงค์มาส่งอาจารย์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้รับผิดชอบโครงการให้ขยายความภาระหน้าที่ของ กลุ่มสมาชิกในกลุ่มใครทำหน้าที่อะไรเหมือนตัวอย่างที่อาจารย์เขียนให้ดูนะคะอาจจะมีฝ่ายมากกว่าที่เขียนเป็นตัวอย่างให้เราก็ลองทำดูนะคะส่งวันพฤหัสตอนเช้า โอเคนะสวัสดีค่ะ